อิหยัง หล้าสิเข้าไปหยังในบ่อน หือ สิเข้าไปเฮ็ดหยัง บ่อนอีพ่อนี่นะ เอ้า เปิดดู เอ้า หล้าเปิดได้ เอ้า เปิดดู เอ้า เปิดดู มันเข้าทางใด เข้าทางใด เข้าหั่นบ่ หล้าสิเข้าไปหยังในบ่อน หือ หล้าสิเข้าไปหยัง หล้าสิเข้าไปหยังในบ่อนน่ะ ฮะ เป็นหยังในบ่อน เป็นหยัง เบิ่งอีพ่อเปิดให้มา มา มา อีพ่อเปิดให้มา หือ จะเข้าเฮือน จะเข้าในบ่อน เบิ่งอีพ่อสิเปิดให้แล้วเด้อ ไป ไปเด้อ ไปดู เอ้า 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 โอ้ มาส่ำนี่ มาส่ำนี่หวา เอ้า เอ้า โอ้ยเนาะ แอ่วเข้ามาเล่นส่ำนี่ เอ้า เอ้า โอ้ย แอ่วเข้ามาเล่นส่ำนี่หนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะ อีพ่อคันได้กินข้าวอยู่เด้นะ อีพ่อเฮ็ดงานก่อน น้องจั่งเฮ็ดงานเลิกมา อีพ่อเฮ็ดกับข้าวก่อน กินข้าวแล้วค่อยเข้ามานอน